ภัยรายวันโดยชัยอารีตอนใครขี่ม้าขาวข้ามกำแพงยังไม่ทันจะยุบสภาวันเลือกตั้งอันเป็นความรู้สึกรับผิดชอบตามระบอบประชาธิปไตยที่เราเข้าใจไปว่าประชาชนจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินก็ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนออกมาแต่มีกลิ่นการเมืองหยาบๆเริ่มโชยกลิ่นจากอำนาจซ่อนลึกฝ่ายขุนศึกส่งสัญญาณข้ามหัวนักการเมืองออกมาเป็นระยะระยะอย่าคิดว่าจะข้ามหัวพวกเขากินรวบทั้งแผ่นดินได้ไม่เห็นความหมายอื่นที่จะได้ร่วมกันใช้สิทธิ์ของประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยกลับมาในอำนาจในการเลือกตั้งตัวแทนของเขาให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันทั้งแผ่นดินไม่ใช่เข้ามาใช้เสียงข้างมากอ้างอำนาจของปวงชนไปอุ้มพ่อแม่พี่ป้าน้าอาใครกลับบ้านมันก็เกินไปบิดเบี้ยวอุดมการณ์ที่ได้ช่วยกันจุดประกายให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเพื่อหาคนดีมาปกครองบ้านเมืองจำคำของท่านพุทธทาสได้ไหมประชาธิปไตยคือประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่ประชาชนเป็นใหญ่ต้องให้ประชาชนรับประโยชน์เต็มอย่างนั้นจึงเป็นประชาธิปไตยไอ้ประชาชนเป็นใหญ่นั้นมันไม่แน่ประชาชนบ้าบอก็มีก็ได้ถ้าประชาชนเห็นแก่ตัวแล้วชิบหายหมดความหมายในคำคมที่ท่านสอนใจนักประชาธิปไตยไว้มันเชื่อมโยงไปยังนักการเมืองพรรคการเมืองอย่าหลงอย่าเหลิงในความรู้สึกของตัวตนและหมู่พวกพ้องลำพองจองหองพองขนกันมากนักคิดว่าจะใช้พลังแสงจากแรงศรัทธานำมาเป็นใบเบิกทางที่พรรคลงทุนไว้ให้นายกกลับมามีอำนาจคุมชาติบังเมืองไว้ในกำมือทั้งหมดมันคงกลับมาสู่วังวนเดิมทหารออกมาล้วงอำนาจอีกทหารก็ใช้อำนาจครองเมืองตามอำนาจนิยมของพรรคเขาพวกเขาใครอย่ามาแตะประชาชนที่แอบไปใช้ความเป็นประชาธิปไตยก้มหัวจมดินแร้นแค้นกับการใช้วิธีของแต่ละอำนาจที่อ้างว่าเพื่อชาติเพื่อประชาชนข่าวก็แว่วว่าพรรคการเมืองนักการเมืองที่ออกมาใช้พลังประชาชนข่มอำนาจแฝงคุยความสำเร็จล่วงหน้าว่าประชาชนจะหนุนพวกเขาล้นหลามคือที่มาของข่าวที่ว่าถ้าฝ่ายขุนศึกถูกย่ำยีเช่นนั้นจริงที่ยืนของนักการเมืองแนวประชานิยมคงหมดทางเดินจะได้เข้าไปนั่งในสภาหลังเลือกตั้งครั้งนี้ใครจะขี่ม้าขาวข้ามกำแพงออกมาเดี๋ยวก็รู้ชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน